สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารฟุตบอลกันต่อ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล รุ่น U23 ชิงแชมป์เอเชียปี 2024 ในวันนี้ คู่ของวันนี้นะครับ 22:30 น.จอร์แดนพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย และอีกคู่หนึ่งครับเวลา 22:30 น.เช่นเดียวกันกาตาร์พบกับออสเตรเลีย และในวันพรุ่งนี้ครับ 22 เมษายน 2567 ครับ โดยญี่ปุ่นพบกับเกาหลีใต้เวลา 20 นาฬิกา UAE พบกับจีน เวลา 20 นาฬิกา แล้วก็ทีมชาติไทยพบกับ ทาจิกิสถาน เวลา 22:30 น.อีกคู่หนึ่งจะเป็นซาอุดิอาระเบียพบกับอิรักเวลา 22:30 น.นี่เป็นโปรแกรมการแข่งขันครับทีนี้ครับคุณผู้ชมเรามาดูตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับ ตารางคะแนนของฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี 2024 รุ่น U23 นะครับกลุ่ม A กาตาร์รั้งตารางคะแนนอันดับ 1 มี 6 แต้มอันดับ 2 จะเป็นอินโดนีเซียมี 3 แต้มอันดับ 3 จะเป็นจอร์แดนมี 1 แต้มแล้วก็อันดับที่ 4 เป็นออสเตรเลียมี 1 แต้ม โดยกลุ่ม A ในวันนี้นะครับทำการแข่งขันก็จะครบ 3 แมตช์แล้วก็จะรู้ว่าทีมชาติไหนจะเข้าสู่รอบต่อไปทีมชาติไหนจะตกรอบครับ แล้วก็คะแนนกลุ่ม B ครับจะมีเกาหลีใต้นะครับรั้งตารางคะแนนอันดับ 1 มี 6 แต้ม อันดับ 2 เป็นญี่ปุ่นมี 6 แต้มเช่นเดียวกันอันดับ 3 เป็น UAE ยังไม่มีแต้มครับแล้วก็อันดับที่ 4 จีนยังไม่มีแต้ม สำหรับกลุ่ม B นะครับก็จะมีการแข่งขันอีกแมตช์หนึ่งนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าทีมชาติไหนจะได้เข้าสู่รอบต่อไปครับ ต่อมากลุ่ม C ครับกลุ่ม C ซาอุดิอาระเบียรั้งตารางคะแนนอันดับที่ 1 มี 6 แต้มอันดับที่ 2 เป็นทีมชาติไทยมี 3 แต้มและอันดับที่ 3 เป็นอิรักมี 3 แต้มอันดับที่ 4 เป็นทาจิกิสถานนะครับยังไม่มีแต้มนี่ก็เป็นกลุ่ม C ครับกลุ่ม C แข่งกันในวันพรุ่งนี้นะครับทั้ง 2 คู่นะแล้วก็ครบกันทั้ง 3 แมตช์ ของแต่ละทีมพอดีก็จะรู้ว่าทีมชาติไหนจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับแล้วก็กลุ่ม D นะครับ อุซเบกิสถาน รั้งตารางคะแนนอันดับ 1 ครับมี 6 แต้มอันดับ 2 เป็นเวียดนามมี 6 แต้มอันดับที่ 3 มาเลเซียยังไม่มีแต้มแล้วก็อันดับ 4 เป็นคูเวตยังไม่มีแต้มก็จะแข่งขันกันอีกคนละ 1 แมตช์ก็จะรู้ว่าทีมชาติไหนจะผ่านเข้ารอบแล้วก็ตกรอบนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของตารางคะแนนสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปี 2024 รุ่น U23 ครับและเรามาดูกันครับว่าฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่น U23 ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ซึ่งเหลือแมตช์สุดท้ายนะครับที่จะเจอกับทางด้านทาจิกิสถานเนี่ยนะครับซึ่งมีโอกาสมากน้อยเพียงใดที่จะผ่านเข้าสู่ในรอบต่อไป โดยที่ทีมชาติไทยนะครับในแมตช์แรกเอาชนะทางด้านอิรักได้ก่อน2-0 แล้วในแมตช์ที่2นะครับมาแพ้ให้กับทางด้านซาอุดิอาระเบียถึง0-5 นะครับและในแมตช์ที่3นี้นะครับทีมชาติไทยจะเจอกับทาจิกิสถานนะครับซึ่งจะต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้นนะครับเท่าที่ดูในเรื่องของการแข่งขันมาเนี่ยนะครับแล้วก็เรามาดูนะครับรายละเอียดว่าการเข้าสู่ในรอบต่อไปเนี่ยนะครับทีมชาติไทยยากหรือง่ายมากน้อยเพียงไรครับ โดยที่เป็นการเข้าใจอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้ ว่าเรานะครับมีชนะ1แล้วก็แพ้1นะครับซึ่งถ้าหากทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ทีมชาติอิรักเนี่ยนะครับสามารถคว้าชัยได้ทั้งคู่จะมีคะแนนมาที่6คะแนนเท่ากันนะครับเพราะว่าอิรักตอนนี้ก็มี3แต้มเนื่องจากว่าอิรักเนี่ยเอาชนะทางด้านทาจิกิสถานไปได้นั่นเองนะทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคว้าชัยได้เหมือนกันเนี่ยนะครับทั้งคู่เลยนะครับอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับมาพลาดให้กับทางด้านอิรัก ทำให้อิรักชนะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชม นั่นจะทำให้เข้าเงื่อนไขนะครับวัด ลูกได้เสียแบบ มินิลีกนะคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ไทยเนี่ยตกรอบเลยนะครับเนื่องจากแพ้ซาอุดิอาระเบีย0-5 นั่นเองส่วนทาจิกิสถานเนี่ยนะครับแพ้น้อยกว่าที่สกอร์2-4 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย กระนั้นนะครับถ้าหากว่าทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ทีมชาติอิรักเสมอในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มจะทำให้มีคะแนนเท่ากันอยู่ที่4แต้มคุณผู้ชมถ้าคะแนนเท่ากันในลักษณะที่เสมอเนี่ยนะครับมันเหมือนกับจะมีในลักษณะที่ head to head ที่ดีกว่านะคุณผู้ชมส่วนถ้าหากว่าทีมชาติไทยแล้วก็อิรักเนี่ยนะครับแพ้ด้วยกันทั้งคู่ในนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับนั่นจะทำให้2ทีมแรกมีคะแนน3คะแนนเท่ากันคุณผู้ชมเท่ากับทาจิกิสถานด้วยนะครับก็จะเข้าข่ายวัดลูกได้เสียแบบมินิลีกซึ่งถ้าไทยนะครับแพ้แค่ลูกเดียวเนี่ยก็จะเข้ารอบแต่ถ้าเกิดว่าแพ้2ประตูหรือมากกว่านั้นเนี่ยจะต้องมีการ คำนวณลูกได้เสียอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นในลักษณะที่วิเคราะห์กันคือแปลโดยรวมอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามองไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเอาอุ่นใจจริงๆเลยเนี่ยทีมชาติไทยจะต้องเอาชนะให้ได้อย่างเดียวเลยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าสามารถเอาชนะให้ได้แบบยิงไปหลายลูกเนี่ยมันจะอุ่นใจมากยิ่งขึ้นอีกนะครับเพราะว่าทางด้านอิรักกับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราไม่รู้ว่าคู่นี้ แข่งแล้วจะเป็นอย่างไรซาอุอาจจะพลิกล็อกนะครับทำให้อิรักเอาชนะได้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าซาอุยังโชว์ฟอร์มได้เหมือนเดิมเอาชนะอิรักได้ ถ้าเกิดว่าชนะได้แล้วอย่างเช่นทีมชาติไทยเสมอกับทาจิ หรือทีมชาติไทยเอาชนะทาจิได้1-0อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะสบายเข้ารอบแน่ๆแต่ว่า ถ้าอิรักพลิกล็อกนะครับ ชนะซาอุเนี่ยนะอันนี้คือเรื่องค่อนข้างที่จะ โอ้โห ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ย เข้ารอบยากมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาวนาว่าให้ทางด้านอิรักเนี่ยนะครับแพ้ให้กับซาอุไปแล้วก็ภาวนาให้ทีมชาติไทยเนี่ยนะอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ให้ชนะ1-0ก็ยังดีนะทั้งนี้นะครับนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทางด้าน ทีมชาติทาจิกิสถานนะครับที่สนามอับยานูนสเตเดียมนะครับใน การชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มซึ่งทีมชาติไทยนะครับ กลุ่ม C นัด 3 จะแข่งวันที่ 22 เมษายน 2567 เวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมการถ่ายทอดสดก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม True Sport 2 นะครับช่อง 667 นะครับย้ำว่าถ่ายทอดสดเหมือนเดิมช่อง True Sport 2 คุณผู้ชมสามารถติดตาม ชมการแข่งขันการถ่ายทอดสดแมตช์ของทีมชาติไทยพบกับทางด้านทีมชาติทาจิกิสถานเวลา 22:30 น.ของวันที่ 22 เมษายนในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับนี่ก็เป็นรายละเอียดครับสำหรับ ในเรื่องของการชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เป็นเส้นทางไปสู่ โอลิมปิกเกมเนี่ยนะครับในปี 2024 เนี่ยนะซึ่งนะครับในลักษณะที่เป็นโควต้านะครับสำหรับ ฟุตบอลรุ่น U23 เนี่ย เขาให้ 3.5 ชาติเป็นตัวแทนทวีปเอเชียคุณผู้ชมซึ่งจะเข้าไปแข่งขันในรายการฟุตบอลชายในมหกรรมโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับหรือว่าปารีสเกม 2024 เนี่ยนะ สำหรับ 3 ทีมที่จบอันดับที่ดีที่สุดนะครับ3ทีมแรกเนี่ยนะครับของทวีปเอเชียก็คือได้เข้าไปเลยส่วนทีมที่4จะต้องไปแข่งในรอบเพลย์ออฟนะครับชนะก็เข้าไปตารางการแบ่งกลุ่มก็มีให้นะครับเขากำหนดมาแล้วรอแค่ทวีปเอเชียแข่งขันกันเสร็จแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ การที่จะไปถึงการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะ และ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นตัวจริงนะครับ11ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยเนี่ย จะส่งใครลงบ้างนะครับแอดมินก็มองว่าน่าจะเป็นทีมชุดเดิมนะแต่แค่ว่าน่าจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยบาดเจ็บนะครับโสพลวิทย์เนี่ยนะครับบาดเจ็บนะน่าจะเป็นทางด้านธีรวุฒิ สรวนสันนะครับคิดว่านะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลและบอลและกีฬาสวัสดีครับ